สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่มีการอัพคลิปเมื่อเช้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับในเรื่องของความพร้อมก่อนเกมนะครับยืนยันทัพนักเตะนะครับใครพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะครับช่วงเย็นแบบนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงคาดการณ์นะครับที่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันด้วยนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างซึ่งต้องย้ำนะครับโปรแกรมคืนนี้นะครับหรือว่าเช้าวันถัดไปแหละนะฮะตามเวลาประเทศไทยเนี่ยตีสามนะครับคู่ระหว่างเอซีมิลานพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เตะดึกหน่อยนะครับเตะเช้าเลยแหละนะครับถ้าใครจะดูก็ต้องเตรียมตัวดีๆแล้วกันนะครับในเรื่องของเอ่อนอนนะครับนอนไว้ก่อนนะครับคอยตื่นมาดูก็ได้หรือว่าใครไหวก็นั่งยาวๆกันไปนะครับแล้วแต่นะฮะก็เอาเป็นว่าก็อยากให้ช่วยกันเชียร์แล้วกันในเกมวันนี้ครับเพราะว่ามันเป็นเลขที่ตัดสินละเลขสองนะครับเลขแรกเนี่ยก็เสมอกันไปนะครับเลขสองแมนยูก็ไปเยือนมิลานกันบ้างนะครับโอเคนะครับสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์นะครับซึ่งดูแล้วก็น่าจะมาชุดเดิมนะครับมาชุดเดิมเนี่ยก็คือเมสันกรีนวูดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ยคือรายชื่อเนี่ยเอเดนสันคาวานี่เนี่ยมีรายชื่อนะครับมีรายชื่อติดทับไปด้วยแต่ว่าโอเล่มายืนยันอีกรอบหนึ่งว่าคาวานี่มีปัญหาระหว่างซ้อมครับทำให้เรื่องของการคาดการณ์เนี่ยก็น่าจะเป็นเมสันกรีนวูดเป็นกองหน้าตัวจริงต่อไปนะครับส่วนแนวรุกก็จะเป็นแรดฟอร์ดบรูโน่เดนเจมนะฮะกองกลางเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นแม็กโทมินีเป็นเฟร็ดนะครับมีลูกชอมีแม็กควายมีลินเดนเลิฟบันบิซาก้าแล้วก็ดิโน่นะครับนี่คือชุดชุดเดิมนะครับชุดเดิมเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีในส่วนของนักเตะตัวหลักบางรายกลับมาแล้วอย่างเช่นในรายของ เด เค อาร์ ดอนนี่ฟันเดอร์เบก ป็อกบานะครับแต่ว่าเชื่อกันว่าน่าจะยังไม่พร้อมใช้งานแบบตัวจริงนะครับก็อาจจะลงได้สักประมาณนาทีที่หกสิบขึ้นไปนะครับประมาณสักสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่าเขาเพิ่งกลับมากันเองนะครับหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บกันนะฮะก็อย่าพลาดชมนะครับเวลาตีสามนะครับเตะเช้าเลยนะฮะโอเคนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับสกอร์เท่าไหร่นะครับหรือแมนยูเนี่ยจะผ่านเข้ารอบได้หรือเปล่าหรือว่าตกรอบแล้วกันนะฮะก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับเรามาดูบทวิเคราะห์บทนี้กันหน่อยนะครับของ เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเขาก็ได้มีการวิเคราะห์ในเรื่องของถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาเนี่ยทัพภาพรวมสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันที่แผนแรกครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามปกตินะครับ ก็เป็นแผนถนัดของโอเล่ของแมนยูณปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ ถ้าฮาแลนด์มาก็น่าจะจัดแบบนี้น่าจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ อามาเดียโลเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวา แรดฟอร์ดซ้าย ฮาแลนด์กองหน้าตัวเป้านะครับ รองลงมาก็จะเป็นบรูโน่ ป็อกบา แม็กโทมิเน่ นะครับ แนวรับก็จะมีวันบิซาก้า เอริกบายี่ แฮร์รี่แม็กไวร์ ลุคชอ ผู้รักษาประตูก็เป็นดีโน่นะครับ ซึ่งจะไม่มีในส่วนของเมสันกรีนวูดแล้วก็อองตรีมักซิยาลที่ถ้าเกิดฮาแลนด์มาเนี่ยจะเสียตำแหน่งแน่นอนนะครับ นี่คือแผนแรกนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ส่วนแผนนี้ครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ แน่นอนครับว่าจะไม่มีตำแหน่งตัวริมเส้นเข้ามานะครับ จะเป็นการใช้แบบกองกลาง สี่ คนนะครับ เป็นกองกลางกึ่งปีกกันไป โยกเข้าตรงกลาง แล้วก็โยกออกด้านข้างนะครับ ซึ่ง แผนนี้ดูแล้วเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าฮาแลนด์จะยืนคู่กับแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็ ทั้งคู่มีความเร็วอยู่แล้วนะครับ ฮาแลนด์เป็นกองหน้ามีความสูงความใหญ่แต่ว่ามีความเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กองกลางจะอัดแน่นไปด้วยในส่วนของแม็กโทมิเน่ เฟร็ด ป็อกบา แล้วก็บรูโน่นะครับ แผนนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าจะไม่มีตัวริมเส้นนะครับ แล้วก็แผนหลังสามนะครับ แผนนี้แมนยูก็ใช้บางครั้งบางคราวเหมือนกันนะครับ จะใช้วิงแบ็กนะฮะ ก็คือวันบิซาก้าแล้วก็อเล็กเตริสนะฮะ ฮาแลนด์ก็จะยืนคู่กับแรดฟอร์ดกันไปเป็นกองหน้าคู่ กองกลางเนี่ยก็จะแน่นไปในส่วนของป็อกบา แม็กโทมิเนีย แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ แนวรับเนี่ยนะครับ สามคนก็จะเป็นลุคชอ เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับ เฮนรี่แม็กไวร์ เซนเตอร์แบ็กตรงกลางนะครับ แล้วก็อิริกบายี่ เซนเตอร์ฝั่งขวานะครับ ก็โอเคนี่คือแผนการ ในเรื่องของอนาคตนะครับ หรือว่าการคาดเดาคาดการบทวิเคราะห์กันไป ถ้าเกิดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มา แมนยูจะจัดทัพอย่างไรนะครับ ตามนี้โดยที่ ไม่ได้มีการแบบว่าโอเวอร์เกินไป หรือว่ามีการใส่นักเตะที่อยู่ในเป้าหมายของแมนยูณปัจจุบันเยอะจนเกินไป เอาเฉพาะฮาแลนด์คนเดียวนะครับ นอกนั้นก็เป็นนักเตะที่แมนยูมีอยู่ในทัพอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อ้างอิงจากความเป็นจริงแล้วกันที่แมนยูกำลังมีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับฮาแลนด์แบบต่อเนื่องนะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวต่อมาครับ ก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ คือมันมีการเล่นข่าวมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยได้มีการเปิดเผยกันออกมานะครับว่าจอห์นเมอร์ทัพเนี่ยซึ่งเป็น Director of Football คนใหม่ของแมนยูเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ Manchester United เนี่ยพลาดการได้ตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮาแลนด์อยู่กับสโมสรโมนะครับในลีกนอร์เวย์นะฮะแล้วก็ มีข่าวกับแมนยูแบบต่อเนื่องแล้วแหละในตอนนั้นนะครับ แล้วแมนยูเนี่ยมีความสนใจจริงนะครับติดต่อไปจริงนะฮะแต่ว่ามีการแจ้งหรือว่ามีการคุยรายละเอียดเนี่ยกันช้าจนเกินไปนะครับซึ่งมันเริ่มเนี่ยราวๆประมาณเก้าโมงประมาณนั้นครับจุดสิ้นสุดเนี่ยประมาณเก้าโมงแต่ว่าเวลาของนอร์เวย์กับอังกฤษเนี่ยมันไม่ตรงกัน นะครับซึ่งเวลาของอังกฤษเนี่ยมันจะเหมือนกับ ช้ากว่านะครับแล้วก็เวลาของนอร์เวย์มันจะเร็วกว่านะครับซึ่งทางนอร์เวย์เนี่ยนะครับหรือว่าทางสโมสรโมเนี่ยเข้าใจว่าโอเคนี่มันสิบโมงแล้วนะครับทางสโมสรโมก็คิดว่าเฮ้ยแมนยูก็คงไม่สนใจแล้วนะครับก็เลยไปตกลงกับทางซาลบวกดีกว่านะครับเพราะว่าซาลบวกเนี่ยเขาตกลงมาตามเวลานะครับเก้าโมงก็คือเก้าโมงนะครับซึ่งนั่นแหละคือความผิดพลาดนะครับความไม่ละเอียดในเรื่องของการเจรจาคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาโฟกัสแค่เรื่องของเวลาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับบางทีเราเตรียมรายละเอียดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเตรียมยื่นข้อเสนอให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุยกับนักเตะคุยกับเอเย่นคุยกับสโมสรเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ติดต่อไม่ตรงเวลาเนี่ยนะครับมันก็แป๊กได้เห็นไหมครับนะก็และนี่คือสิ่งที่ฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยเปิดเผยมานะครับว่าจริงๆแล้ว Manchester United เนี่ยก็ถือว่าพยายามนั่นแหละนะครับแล้วก็จอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับดีลที่ผิดพลาดดีลนี้ด้วยนะครับที่แมนยูพลาดกันไปนะครับเพราะว่า ติดต่อไม่ตรงเวลานะครับก็สุดท้ายฮาแลนด์ก็ไปซาลบวกนะครับแล้วก็เวลาต่อมาก็ ย้ายไปดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับตามนั้นนะฮะ ส่วนเรื่องราวของเดียโกดาโลนะครับเดียโกดาโลเนี่ยโอเลกุนนาโซชายืนยันนะครับว่าซีซั่นหน้าเดียโกดาโลเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกับ Manchester United อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่โอเล่เนี่ยยืนยันก่อนเกมแล้วนะครับก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับว่าเดียโกดาโลไม่น่าจะอยู่กับเอซีมิลานแบบถาวรด้วยนะครับหรือว่ามิลานเนี่ยไม่สนใจที่จะเซ็นถาวรนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกันบ้างนะครับซึ่งโอเล่เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับก็ โดนยิงคำถามเกี่ยวกับอนาคตของมิดฟิลด์รายนี้นะฮะ โอเล่บอกว่ามีการพูดถึงดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็คาดการณ์กันเต็มไปหมดนะครับว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยจะย้ายออกจากทีมนะครับหรือว่ามีข่าวพัวพันการย้ายทีมนั่นเองนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางโอเล่บอกว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยยังมีสมาธิอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อกลับมาลงสนามให้ได้อีกครั้งในช่วงซีซั่นที่เหลือนี้นะครับ แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ เอ็ม อี เอ็น บอกว่าข่าวที่มีการรายงานกันออกมาก่อนหน้านั้นว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ย จะไปคุยกับบอร์ดระดับสูงของทางแมนยูเพื่อ ชี้แจงเกี่ยวกับอนาคตนะครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรหรือว่าพูดคุยว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับทีมหรือเปล่าไม่เป็นความจริงนะครับข่าวนั้นไม่ได้มีความจริงแม้แต่น้อยนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกไม่ได้มีความต้องการที่จะเข้าไปพูดคุยกับเอ็ดเวิร์ดหรือโอเลกุนาโซชานะครับเพียงแต่ว่าเขายังต้องการโอกาสลงเล่นเท่านั้นเองนะครับโอกาสเนี่ยเขาต้องการแน่แต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบเดินไปคุยว่าเขาต้องการย้ายทีมตามที่เป็นข่าวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือนิโคล่ามิเลนโควิชนะฮะ ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับยืนยันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอใดๆเลยนะครับให้กับมิเลนโควิชนะครับ ซึ่งมันก็สวนกระแสกับหลายๆสื่อในลีกอิตาลีที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับ ซึ่งถ้าถามว่าแมนยูจริงจังไหมเกี่ยวกับดีลนี้ก็ถือว่าจริงจังเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนนะครับแมนยูให้ความสนใจจริงแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอจริงในราคา ยี่สิบ ล้านยูโร แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยฟิออบอกปัดไปเพราะว่าฟิออต้องการในราคาราวๆห้าสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการตกลงอะไรกันเลยนะครับแต่ยืนยันได้ว่าแมนยูชื่นชอบเด็กคนนี้จริงนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของมิเลนโควิชมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าความคืบหน้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับก็มีการเล่นข่าวแย้งกับหลายๆสื่อในลีกอิตาลีนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของเบนไวน์นะครับแนวรับของทางไบรตันนะฮะซึ่งแนวรับรายนี้ครับมีรายงานกันออกมาก่อนหน้านั้นอย่างที่เราทราบกันดีครับว่า มีข่าวเชื่อมโยงนะครับกับ Manchester United Liverpool นะครับแล้วก็ทาง chelsea และอีกหลายๆทีมในอังกฤษนะครับที่เป็นทีมชั้นนำ นะครับซึ่งถ้าถามว่าแมนยูเนี่ยเหมาะสมกับการซื้อเบนไวน์เข้ามาเสริมแนวรับหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากครับเกี่ยวกับแนวรับรายนี้ครับเบนไวน์อาจจะไม่ใช่แนวรับที่แมนยูซื้อมาแล้วก็ยกระดับทีมให้ดีขึ้นเลยเดี๋ยวนั้นนะครับอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะฮะแต่เขาอาจจะเป็นการซื้อเข้ามาเพื่อหวังใช้งานแบบระยะยาวนะครับซึ่งทำไมถึงบอกว่ามันเป็นการใช้งานระยะยาวมากกว่าที่จะเป็นการเสริมทัพแล้วก็ยกระดับได้เลยเนี่ยเพราะว่าเบนไวน์เนี่ยนะฮะประสบการณ์ยังไม่เยอะด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อายุอานามก็ยังไม่เยอะด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการซื้อเข้ามาแล้วก็ยกระดับทีมเนี่ยก็ อาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในตอนนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่เบนไวน์เนี่ยด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยมาอยู่ท่ามกลางแนวรับที่แมนยูมีอยู่ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์อายุ ยี่สิบแปด ปีลีเดนเลิฟ ยี่สิบหก นะครับลีกบายี่ ยี่สิบหก เนี่ย ก็น่าจะเป็นชุดแนวรับที่กลมกล่อมพอสมควรนะเพราะว่าเรามีแนวรับ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ยี่สิบ กลางๆ แล้วก็ ยี่สิบ ปลายๆนะครับซึ่งถ้าเกิดในรายของแม็กไวร์เนี่ยเข้าวัย สามสิบ เลนเลิฟเข้าวัย สามสิบ เนี่ย ในช่วงนั้นถ้าเกิดเบนไวน์เนี่ยอยู่กับแมนยูเนี่ยเขาก็จะเข้าวัย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็สามารถ ขึ้นมาทดแทนเป็นตัวจริงให้กับรุ่นพี่ได้ทันทีนะครับหรือว่าอยู่ในช่วงวัยที่น่าจะกลมกล่อมและมีประสบการณ์มากพอแล้วที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงได้ นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรนะครับการซื้อเบนไวน์น่าจะเป็นการซื้อแบบ ตอบโจทย์ในระยะยาวนะครับไม่ได้แบบเป็นการซื้อแล้วก็ยกระดับแนวรับให้มันพรีเมียมขึ้นได้เลยนะครับไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะครับหรืออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับบทวิเคราะห์ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับซึ่งราคาค่าตัวก็อาจจะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเดแคลน ไรซ์กันหน่อยนะครับตามรายงานล่าสุดครับมีรายงานกันออกมาว่าตอนนี้โอเลกุน่าโซชานะครับผู้จัดการทีมของทางแมนยูแล้วก็ รวมทั้งจอห์นเมอร์ทับ แล้วก็ดาร์เรนเฟเชอร์นะครับที่เป็น director คนใหม่ทั้งสองคนเลยเนี่ยก็มีความคิดเห็นที่ตรงกันนะครับว่า Manchester United เนี่ย จะต้องซื้อดีแคนไรท์นะครับจากเวสต์แฮมให้ได้ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้หรือว่าในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับ แต่ว่าการมาของดีแคนไรท์เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบ ต่อมิดฟิลด์ที่มีอยู่ของทางแมนยูนะครับก็พูดง่ายๆว่ากองกลางที่มีอยู่เนี่ยก็น่าจะอยู่กับทีมต่อไปนั่นแหละนะครับแล้วก็เพิ่มเติมให้ทางดีแคนไรท์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราวของฮวนมาต้าครับตามรายงานที่ออกมาล่าสุดนะครับจากสื่อสเปนเนี่ยเขาบอกว่าฮวนมาต้าที่กำลังที่จะหมดสัญญากับแมนยูเนี่ยนะฮะตอนนี้ได้รับความสนใจจากสโมสรบาเลนเซียนะครับเรอัลเบติสแล้วก็เรอัลโซซิดัดนะครับที่กำลังให้ความสนใจนักเตะตัวเก่ารายนี้ของทางแมนยูอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของเปโดรกอนคาเวสครับ มีรายงานจากนักข่าวสายตรงของ Manchester United นะครับอย่างโจนาธานชไลเกอร์นะครับเขาบอกว่า ตอนนี้เท่าที่เขาได้ทราบเนี่ยก็คือเปโดรกอนคาเวสเนี่ยยังไม่ได้มีการตกลง เรื่องของการย้ายทีมไป Manchester United เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวแทนที่มีข่าวว่าไปคุยกับแมนยูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความจริงแต่อย่างใดนะครับซึ่งชัดเจนว่า Sporting Lisbon เนี่ยไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Manchester United เนี่ยต้องการนักเตะรายนี้จริงๆเนี่ยต้องพยายามอย่างหนักหน่อยนะครับในเรื่องของการคว้าตัวนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ